ตอนนี้เราเจอไร่มามิเป็นร้านองุ่นเอ้ยไม่ใช่ร้านสตรอเบอรี่ จักรยานจักรยานจักรยาน อีก25 กิโลเราจะถึงน่านกันแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่
สภ.เวียงสาดาวเอา
อำเภอเวียงสา
ตอนนี้เราถึงน่านแล้วชโยชโย ตอนนี้เรากำลังค่อยๆไป ที่ก๋วยเตี๋ยวลุงสงกันอยู่ เขาโปรดของผมเอง ท่านอยู่น่าน นี่น่าจะเป็นขนส่งเพราะไม่ได้มานานแหละจำไม่ค่อยได้ ที่นี่น่าจะเป็นขนส่ง และที่นี่น่าจะน่านแล้วแหละ เดาเอา น่าจะ
นั่นนะสิ
น่าเบื่อจริงไฟเขียวแล้ว
นั่นนะสิ มากี่ทีกี่ที ก็ยัง
ก็อย่างนั้น
ถูกต้องนะครับตอนนี้ถึงขนส่งแล้ว
เหมือนเดิม
ตอนนี้เราจะพาไปดูที่ที่เราไปหาหมอตอนเด็กบ่อยมากบ่อยมาก บอกตรงๆ
อ๋อคลินิกนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่คลินิกแถวนี้แหละ
คลินิกหมอมนัสนี่เหรอ
ใช่ในคลินิกคุณหนูนี่สิ
อ๋อคุณหนู
นี่คลินิกคุณหนูนี่
หมอเนี่ย มาเขียนจองคิวแต่เช้าแล้วก็
นี่คลินิกที่ผมมาบ่อยมากตอนเราเป็นเด็กคลินิกคุณหนูมีของเล่นให้เล่นเยอะมากเลย จองคิวโคตรนานเลย ตอนนั้นเคยร้องไม่เคยร้องไห้นะ จริงๆนะ ทุกคนเตรียมตัวเราจะถึงกำแพงเมืองน่านแล้วทุกคนใครอยากเห็นกำแพงเมืองน่านยกมือ เย้ ตอนนี้เราจะพาไปดูกำแพงเมืองน่านของแท้ แต่จะให้ดูเสียซากๆนิดหน่อยพอ อันนี้คือเสียซากกำแพงเมืองน่านเล็กๆน้อยๆแต่ของจริงมันอยู่ข้างหน้านี้แหละ มีใครเห็นบ้างยกมือขึ้น ถ้าใครเห็นกำแพงเมืองน่านแบบโคตรใหญ่ตั้งแต่ผมถ่ายตรงเนี้ย ให้คอมเมนต์เลยว่าเจอกำแพงเมืองน่านโคตรใหญ่มันก็ไม่ค่อยได้ใหญ่หรอกนะ
ดูในงานคอนเสิร์ต
นั่นนะสิ ไม่ค่อยคุ้นหน้าตามาก เซเว่นที่พ่อพาเป็นปั่นจักรยานมาซื้อ แล้วเป็นชอบมาซื้อไข่ขิงในจอย จำได้มันกำแพงเมืองน่านอยู่หน้านี่เอง นี่หนึ่งกำแพงเมืองน่านแล้วทุกคน นี่ เราถึงก๋วยเตี๋ยวลุงสงแล้วเขาจะปิดคลิปตอนถึงก๋วยเตี๋ยวลุงสงนะทุกคน นี่คือเราจะปิดคลิปกันแหละ เพราะคลิปยาวเกินตัดต่อนาน บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปมาไม่รู้แน่นอนไม่รู้ลงวันอะไรบ้างบ๊ายบายเจอกันใหม่วันหน้าบ๊ายบายคลิปนี้จบแล้วเราลง